พูลวิลล่าครับ ใหญ่ที่สุด ในเขาใหญ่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  นี่มาดูในห้องนะครับ นี่คือในห้อง ห้องใหญ่มาก
มันฟางมาก
เตียงแปดฟุต โอ้โห นอน นี่เหมือนเป็นถ้ำนะครับ
เปย่า
เป็นถ้ำ เป็นถ้ำ
เปย่าเอานี่ไง อันนู้นเห็นยังสระว่ายน้ำของเปย่า
นี่ครับ ห้องน้ำใหญ่มาก ชอบตรงห้องน้ำใหญ่มากนี่
โอ้โห
rain shower นะครับ
โอ้โห
มี rain shower นะครับ นี่ครับ
โอ้โห
อ่างสองนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ นี่ครับ ห้องใหญ่มาก นี่คือพูลวิลล่าที่ใหญ่ที่สุดในเขาใหญ่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่มากไหมครับ
ไปยังไหมครับพี่กาย มองแก้มครับ
วิวสวยมากนะครับ นี่นะครับ พูลวิลล่าใหญ่สุด